รัฐบาลและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมองค์การสวนสัตว์นะครับ โดยสวนสัตว์เชียงใหม่นั้น เราได้จัดกิจกรรมเป็นการจัดกิจกรรม เด็กๆและเยาวชนนะครับ ก็ประกอบไปด้วย กิจกรรมเดิน กิจกรรม magic show นะครับ แล้วก็กิจกรรม หลากหลายกิจกรรมในสวนสัตว์นะครับ ต้องบอกว่าเป็น high season เป็น เทศกาลการท่องเที่ยวนะครับ ทางสวนเชียงใหม่ก็ได้จัดพื้นที่นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว เราเริ่มที่จะพัฒนาพื้นที่ให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ โดยใช้ต้นไม้เมืองหนาวมาประดับประดานะครับตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการ มีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะในวันหยุดนะครับ เพื่อเป็นการที่สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกคนนะครับ ขอบพระคุณทีมงานสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ขอบพระคุณผู้ประกอบการ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับขอกราบขอบพระคุณ มาแน่เป็นมาตอบผมก็ทองนะ นักเที่ยวท่านใดที่สนใจดูกิจกรรมมายากลหรือเมจิกโชว์นะครับ ก็เรียนเชิญบริเวณทางได้เลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ได้บันทึกภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะครับ ที่วันนี้นะครับได้มา นี่
สวัสดีนะครับ ท่าน พี่สื่อมวลชนที่เคารพรักนะครับ นักท่องเที่ยว ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ได้จัดกิจกรรม ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ สวนสัตว์จัดเพื่อความสนุกนะครับ ก็คือกิจกรรมเชียงใหม่ซูนะครับ Fun Park นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม 4 วันนะครับ
เสียงปรบมือต้อนรับแกะออกกำลังกาย มาแล้ว ผมไม่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าระยะทางที่แกะของเราวิ่งมาจากส่วนจัดแสดงของเขาเนี่ยนะครับ เกือบ 400 เมตรนะครับ นั่นก็คือเป็นการให้สัตว์ได้ออกกำลังกายนะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาด้วยนะครับน้องๆหนูๆบอกแกะในทีวีสีขาวอยู่ในทุ่งหญ้าแกะของเราเวลาฝนตกมาเล่นขี้เปอะครับผมนะก็เลยเป็นสีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ ตามพื้นที่อยู่อาศัยนะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะแพะเนี่ยจะมีขนสั้น น้องๆหนูๆบางคนทำเสียง บอกให้ทำเสียงแกะร้องแด้ทำเสียง บ่ายนะครับท่านผอครับ ผมจะมี ลูกดอกอยู่ทั้งหมด3ลูกนะครับท่านประธานเราจัดกิจกรรม Chiangmai Zoo Fun Park ขึ้นในวันนี้ พอ ปาให้แตกเลยครับปุ้งถ้าไม่3 2 1กระโดดลูกเดียว นะครับตอนนี้ก็ ทีแรกที่กะไม่ให้แตกนะครับพอดีข้างในเตรียมตุ้มออกมาแล้วนะครับเพราะครับวันนี้นะครับ
ครับเป็นแล้วก็เป็นกิจกรรมอันที่สองก็เรื่องของ Keeper Talk Keeper Talk นี่ พนักงานเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะเอาสัตว์ที่น่ารักน่ารักมา แล้วก็จะอธิบายให้กับนักท่องเที่ยวฟังว่า คุณค่าก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เด็กๆ และเยาวชนได้มีความเพลิดเพลินนะครับในพื้นที่ที่อันเป็นธรรมชาตินะอันสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องบอกได้ว่าขณะนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยนะครับได้ทำพื้นที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วง high season ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ ก็คือมาตรการของการป้องกัน โควิด -19 ด้วยนะครับก็ขอความกรุณานักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็การเข้าเที่ยวชมพื้นที่ก็ต้อง สวมแมสด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
เอาไปหลอกเปิ้ลซื้อบัตร แล้วเดี๋ยวบัตรที่ค่ะ